ตอนนี้นะคะเราก็จะพาแม่กับน้องทับทิมนะคะ มากินอาหารซีฟู้ดนะคะเพราะว่าทับทิมจะชอบกุ้งมากนะคะ ก็ชื่อร้านว่าอุบลซีฟู้ดเราไม่เคยมาเหมือนกันนะคะ แต่ดูจาก
กลับรถ
ภาพที่เขาลงใน Google รู้สึกจะ อลังการนิดนึงนะคะ คือดูดีนั่นเองนะคะ เราก็จะเลยจะมาสัมผัส ว่าร้านเขาจริงๆอาหารเขาน่ากินอย่างในภาพไหมนะคะ เพราะว่าเห็นในภาพแล้วบรรยากาศดีด้วย
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 231 อีก 1 กิโลเมตร
ก็จะได้ยินเสียง Siri นิดหน่อยนะคะ เพราะว่า เราใช้ GPS มานะคะ Siri ก็จะมีเสียงเป็นเอกลักษณ์ของ Siri นะคะ ซ้ายมือ
อีก 600 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
Siri บอกอีก100 เมตรนะคะ จุดหมายจะอยู่ซ้ายมือนะคะ นี่แหละลุงคิดนี่แหละเป็นบ้านเนี่ย เป็นบ้านเลยเนี่ย
ตอนนี้บ่แม่น
อ้าวไม่ใช่เหรอ
It's not the.
อันนี้มันบ้านคนใช่ไหม
You want to go to
อ๋อ
some people you think they cook for you?
เราคิด ว่าหลังนี้อ๋อ โอเค ไม่ใช่นะคะ เมื่อกี้หมู่บ้านนะ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ๋อ นี่ใช่ไหมนี่น้องทับทิมบอกตรงนี้นะ ตรงมีรถขาวๆนี่ นี่เข้านี่เลย
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
อ๋อ นี่นะคะ
This one, ใช่ไหม
เออ ใช่ใช่ใช่ เห็นมีรถจอดน่าจะใช่
Okay.
อุบลซีฟู้ดอุ้ยรถก็มีอุ้ย
The parking? Yes.
ใช่ใช่ก็จอดแถวนี้ แหละ จอดตรงไหนได้จอดไปเลย
Oh wow. Oh wow.
ว้าว ที่จอดเยอะเชีย
Which one?
โอ้โห
No. Wait. This one.
นี่ โอเค
Okay.
ถึงแล้วนะคะ โอ้ นี่ค่ะ บรรยากาศเขาลุยร่มรื่นดีจังเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้บรรยากาศแบบร่มรื่นดีมากเลย โอ้ก็มีลูกค้านั่งอยู่มุมนู้นด้วยนะคะ นี่ แม่ถามว่านั่งตรงไหน เดี๋ยวดูก่อนแม่ ดูก่อน หามุมสวยๆกัน สมาชิกก็ มากันละ หิวไหม อยู่ฮังลี่ยะ <laughs> ลุงคิดหิ้วถุงอะไรมาด้วยอ่ะ โหนี่บรรยากาศดีมากเลยนะคะโหนี่ค่ะ นั่งโซนนี้ก็ได้นะคะ มีโซนข้างในด้วย Cecily, what you want to โอ้โห แม่จะนั่งโต๊ะสำหรับประชุมเลยไงมันยาวไปแม่เอาโต๊ะประมาณนี้พอละเออจะได้ใกล้ธรรมชาติด้วย อันนี้มันสำหรับ10ที่
เครื่องดื่ม
เออเครื่องดื่มนะคะ เอาอะไรมั่ง เอาน้ำเปล่าอ่ะมีขวดใหญ่ไหมคะน้ำเปล่า อ๋อ
เอาน้ำเปล่าอย่างเดียว
น้ำเปล่าแล้วก็โค้ก โค้ก
ขวดใหญ่เนาะ
ค่ะขวดใหญ่เลย อุ้ยนี่ค่ะเขามี ออเดิร์ฟด้วย อ่ะ เออปลากระพงทอดราดน้ำปลานี่ไม่หวานใช่ไหมคะ
ปกติก็คือจะแยกออกมาอยู่แล้วค่ะ
ทอด
แยกน้ำปลาให้แยก เป็นยำมะม่วงมาให้อยู่แล้ว
จะไม่ราดไปเลยในตัวปลา
ใช่ค่ะลูกค้าค่อยมาราดเอง
โอเคดี
ค่ะ
ค่ะ
จะไม่ได้ราดให้
โอเค
แล้วก็วันนี้กุ้งเพิ่งเข้านะคะตัวใหญ่ด้วยประมาณ 12 ตัว
ค่ะ 12 ตัวโลเหรอ
ค่ะเป็นกุ้งแม่น้ำค่ะ
โลเท่าไหร่นะพี่
โลละ450 บาท
โอเคเอากุ้งเผาโลหนึ่ง
ได้ค่ะ
เผาโลหนึ่งเลย กุ้งเผาโลหนึ่งแล้วก็ปลากระพง ทอด
ราดน้ำปลาใช่ไหมค่ะ
ราดน้ำปลาค่ะปลากระพงทอดราดน้ำปลากุ้งเผาตัวหนึ่งแล้วก็
เอาปูผัดผงกะหรี่
โอเค พอปูผัดผงกะหรี่
วันนี้ทางร้านจะมีเป็นปูนิ่มนะคะเพราะว่าปูดำหนูไม่ได้เข้ามา
อ๋อเป็นปูนิ่มนะ ปูนิ่มปูจะไม่เป็นปูปกติอะ
ค่ะจะไม่ใช่เป็นปูใหญ่
เอา ไม่เอาเอาข้าวผัดปูดีกว่ามีเนื้อปูข้าวผัดปูได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาข้าวผัดปูไหมเพราะว่าปูที่อยู่นั่นมันต้องเป็นปูอันนั้นมันถึงจะโอเค
ใช่ค่ะถึงจะอร่อย
ข้าวผัดปู
เอาข้าวผัดปู
เอาเป็น
จานใหญ่หรือจานเล็ก หรือจะเอาข้าวสวยกินก็เอาข้าวสวยเออโอเคเอาข้าวผัดปูจานเล็ก
Yeah,
เออเราข้าว เออเอาเฟรนช์ฟรายให้นั่นแล้วก็ข้าวเปล่าถุงหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะโอเคเฟรนช์ฟรายด้วยแล้วก็
เฟรนช์ฟรายอย่างเดียวเหรอคะถ้ามันมาในเซตของกุ้งชุบแป้งทอดที่จะมีทั้งเฟรนช์ฟรายแล้วก็กุ้งชุบนะคะ
เออ เอาเนี่ย
เอาแบบนั้นนะค่ะ
เอาเฟรนช์ฟรายเอาแค่เฟรนช์ฟราย
Yeah,
เพราะว่ามีกุ้งแล้วเออเอาเฉพาะเฟรนช์ฟรายให้เขาค่ะ
ได้ค่ะ
I want กุ้งชุบ
ชุบแป้ง
ค่ะ
อ๋อ ถ้าเกิดเป็นเซตมีเฟรนช์ฟรายนะเท่าไหร่
ใช่160ค่ะ
ถ้าเกิดเฟรนช์ฟรายอย่างเดียว
60 บาทค่ะ
Oh, ไม่เอา French fry ไม่ not my
ไม่ใช่ครับทินจะ กินเฟรนช์ฟราย
Ah, sorry.
ก็จะเป็นเซตไง
Ah, okay. But this okay,
เออ ก็เอามาเป็นเซตด้วยกัน
good.
ได้ค่ะเอากุ้งชุบนะคะ
160อันนั้นจะได้ไม่ต้องสั่งแยกนะฮะ
ค่ะ
Okay.
โอเค มีกุ้งเผา
ค่ะเป็นปลากีระพง
ม ปลากระพง
มีข้าวผัดปูไซส์เล็กแล้วก็ข้าวหมูหม้อแล้วก็กุ้งชุบแป้งทอด
โอเคกุ้งชุบแป้งทอดต้มค่ะต้มยำเดี๋ยวจะเอาเป็นต้มยำ
เหลือเป็นพวกต้ม ต้มยำกุ้ง
ข้าวผัดของเขาสั่งแล้วใช่ไหม
ข้าวผัดค่ะไซส์เล็กค่ะ
เออ เอาไปเลย
ค่ะ small size
เอาต้มยำรวมมิตรที่หนึ่ง
ต้มยำ
ป้าบอกว่าขอไป
ฮะ
พี่หน่อยป้าบอกว่า โทรบอกพี่หน่อยแล้ว
อืม
รับลูกค้านี่
อันเป็นต้มยำน้ำต้มยำรวมน้ำข้น
น้ำข้นน้ำข้น
งั้นไม่ใส่พริกเพิ่มนะคะเผื่อคุณเขาทานด้วยค่ะ
ก็คือต้มยำน้ำข้นมีพริกเผาอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใส่แต่พริกเผา
ก็ใส่เอาพริกบุกใส่ถ้วยมาแยกต่างหากได้ไหมเพราะสำหรับคนที่เขากินเผ็ดเขาจะได้นั่นนะคะโอเค
เอาพริก เอาได้ค่ะได้ ค่ะได้ได้ ลูกค้าจะเป็นขนาดหม้อไฟหรือว่าจะเป็นถ้วยคะ
เอาหม้อไฟ
ได้ค่ะ
หม้อไฟ200ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะเอาหม้อไฟมาเลย ค่ะ
ข้าวผัดปู
แล้ว ข้าวผัดกู ข้าวผัดกู
ปู What's the I actually not have the normal cocoa that I like with the cowrie,
มันหมดมัน finish มันหมด
but for ข้าวผัด you
When you เอามาไฟวิตกะลิเนี่ยมันไม่อร่อย
Sitting home a lot and I have COVID.
พ่อแม่ไปล้างมือก่อน ล้างมือ
COVID.
โควิดนี่นะคะบรรยากาศ บรรยากาศของร้าน คือหน้านั่งติดถนนเลยนะคะติดถนนเลย ติดถนนเลย ใช้ GPS มานะคะป้าเพชซี่ใช้ GPS มา ที่จอดรถก็กว้างขวางค่ะ
Dinner crazy. Oh, put that dinner.
อาหารก็เริ่มมาแล้วนะคะ ต้มยำกุ้ง เอ้ยต้มยำรวมมิตรทะเลหม้อ ไฟ กับข้าวเร็วนะ กับข้าวทำเร็วมาก ที่เราสั่งไปนะคะ ก็จะมีต้มยำรวมมิตรนะคะ แบบไม่เผ็ดนะคะเพราะกลัวเซ็กซี่ฝรั่งกินไม่ได้นะคะ แล้วก็ข้าวผัดปูใช่ไหมเซ็กซี่ฝรั่งใช่ไหมหันมา confirm หน่อยสิ
You talk about me, yeah?
<laughs> บอกเธอพูดถึงฉันใช่ไหมบอกใช่
Yeah.
ก็นี่ค่ะเราสั่งไปแล้วก็เหลืออีกรู้สึกจะ 3-4 อย่างนะคะ
Mm. Very nice.
ก็ ปีใหม่ค่ะ ปีใหม่ไทยพาแม่กับน้องทับทิมมาเลี้ยงนะคะ ส่วนหลานชายเขาก็อยู่ในกลุ่มแก๊งเพื่อนเขานะคะ ก็ให้งบประมาณไป เล็กน้อย ให้เขาไปกินกับเพื่อนๆเขา เดี๋ยวใครที่รอเหลือเกินนะคะว่าคอนเทนต์ลุงคิดกับทับทิมนะคะ กินแข่งกันนะคะป้าเพชรซี่จะแจกทิปนะคะ จะแจกทิปไหนตั้งการ์ดรอสิการ์ด นี่ค่ะลุงคิดตั้งการ์ดรอทับทิมตั้งการ์ดรอสิ การ์ดเล็กไปไหมทีม เล็กไปนิดหนึ่งนะ <laughs> จะสู้ลุงไหวเหรอ คือจะแข่งกินเกี๊ยวซ่านั่นเองนะคะ FC ที่เป็นชอบการแข่งขันครั้งนี้นะคะ จากหุ่นแล้วสูสีค่ะ <laughs> ทับทิมนี้ก็จะใหญ่เท่าลุงแล้วนะคะ จะสูงเท่าลุงแล้ว มีไส้กระดูกไส้ปลา ไส้ หมูไส้ ใส่กากปลาหรือว่าหัวกุ้ง เปลือกกุ้ง อันนี้ for the bone ที่อยู่ไม่กิน
Ah, for the
อย่าลาวอย่าลาวอย่าลาวโยมอย่าลาว เอาหม้อข้าวที่ไหน
Mm.
แซ่บคิดว่าเขาเห็นข้าวเป่าของอีกค่ะเขาอยู่ น่าจะ
You want to cup of soup?
ไม่ if you ไม่นั่นออเดอร์
Yeah?
more เลยนะ
Ah,
เพราะว่า เราสั่งกับข้าวเราต้องกินกับข้าวสวยข้าวผัดมันจะมา
but I wait for the.
หง่ำรสชาติ เราสั่งเมนูข้าวนี่นะคะคุณผู้ชมเห็นไหม พอดีผมไม่ค่อยได้จัดเซตมาเลยก็เลยต้องใส่หมวกปกปิดความสวยไปนิดหนึ่งนะคะ ก็ สั่งกับข้าวมานะคะ ส่วนใหญ่นะคะ เราก็ต้องสั่งข้าวสวยเนาะ ทีนี้ลุงคิดเขาก็จะสั่งเป็นข้าวผัดคือทำไมเราต้องสั่งข้าวสวยมากินกับอาหารที่เราสั่งไปเยอะๆนะมันจะเข้ากันมากกว่านะคะเพราะว่าถ้ากินกับข้าวผัดเนี่ยมันจะหง่ำรสชาติกันนะคะมันจะ cover รสชาติกัน
So that's why.
ใช่
Because the taste cover everything.
ใช่มัน cover ไง
Really?
ใช่ ทำไมเวลา you order Chinese food you ต้อง order ที่ข้าวสวย because ในข้าวผัดนี่ข้าวผัดจะ mix ซอสอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ดูไม่ taste ไง ก็แล้วแต่
But not so strong.
แล้วแต่มุมมอง
Little bit. But I get what you want to say.
อ่ะ
Yeah.
โอ้มาแล้วนะคะโอ้ปลา มาตรงนี้เลย ว้าว นี่ค่ะปลากระพงนะคะ ทอดน้ำปลาอลังการมาก อลังการ
Order the big
เย้ นี่นะคะ ปลากระพงทอดน้ำปลานะคะ เขาเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำปลาเขาเคี่ยวนะคะเนี่ยไม่ใช่น้ำปลาจากขวดนะคะเขาเคี่ยวแล้วนะคะ ก็คือเอามาจากขวดนั่นนะคะแล้วก็เอามาเคี่ยวเขามีสูตรของเขานะโอ้โหนี่ค่ะ กุ้งมาแล้วค่ะ1 กิโลเลยนะคะในกุ้ง1 กิโลเลย
Cool original, huh?
โอ้โห
Wow.
อลังมากค่ะกุ้ง1 กิโลค่ะ นี่ค่ะ
มายังกินข้าวอ่ะ สองมื้อรวด
อ่ะ
Enjoy นะปลา
อือฮะ เอาปลาไหมมึงคิดเอาปลาไหมเนื้อปลา ล้วนๆ
A little bit.
วิต mango เนี่ย mango เปรี้ยวอือฮึจะเข้ากันนะ นี่ อือฮึ นี่ จริงๆมันต้องเดี๋ยวขอชิมน้ำปลาก่อนเขา ราดไปเลย นี่ค่ะ ต้องราดน้ำปลาก่อนนะฮะ มันจะออกหวานๆเค็มๆหน่อยๆนี่คือสูตรของเขามันจะอร่อยถ้าไม่ราดนี่มันก็จะเหมือนปลาทอดธรรมดา ลุงคิดต้องกินกับข้าวสวยปกติกินกับข้าวผัดมันไม่นั่นหรอก ต้องข้าวสวย
Don't worry.
อ่ะแม่ อันนี้เนื้อล้วนเลย นี่ กินกับยำมะม่วง if you want more เปรี้ยว ชิมเอาไหมหรือว่ายังปลายังโอเคหนูดูแลตัวเองนะ กุ้งเอาอีกไหม กุ้งเอาเลย นี่ค่ะกุ้ง คือ จัดเป็นกิโลเลยนะคะ นี่ค่ะ จัดเป็นกิโลเลย
How many ตัว
เอาไปไว้ตรงนู้นไหม12ตัวเอาไหมหรือว่าไม่เป็นไรหรือว่า ยื้อเอาได้
No, for me, I'm fine.
ยื้อเอาได้ใช่ไหม ขยับไปนู้นก็ได้ มัน กลัวทับทิมไม่ถึงกุ้ง นางชอบกุ้ง เดี๋ยวนางจะเกรงใจป้าเดี๋ยวไม่กล้าหยิบ ต้องเอาไปใกล้นางนิดนึง โอ้ยเอาน้ำจิ้ม คือโต๊ะใหญ่แค่ไหนก็ไม่พออาหารนะคะคืออลังมาก <laughs> เยอะเกินก็ไม่รู้จะกินอะไร เยอะแล้วเกินเบย หัวกุ้งนี่ค่ะ ป้าเพชรซี่ชอบหัวกุ้งนะคะ เขาบอกกินหัวกุ้งแล้วจะโง่นะคะ อันนี้ไม่จริงนะคะไม่จริงเลย สีทนได้ confirm ค่ะ คือน้ำจิ้มไปไหนลุงคิดไม่กินเผ็ดแต่เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดไปวางข้างหน้าสัก2ถ้วยแล้วมานี่หน่อย
No.
น้ำจิ้มซี ฟู้ด
No, they're both for me.
<laughs> เอามาเร็วๆ
Mm.
ที่ร้าน
อร่อยนะ
เรา open กุ้ง for you
Oh, please. Just one.
ก็ไม่ชอบกินกุ้ง
Lovely. Lovely girl.
ทางร้านเขาจะมี น้ำมะนาวน้ำมะกรูดนะคะสำหรับล้างมือด้วยนะคะ บริการให้เราด้วยเนี่ยข้างหลังอ่ะอีตรงเครื่องดื่มเรานะคะ ปลากระพงทอดน้ำปลาเขาจะอร่อยตรงที่ น้ำปลาเขานะคะ ต้องปรุงรสนะคะน้ำปลา ที่จะเอามาราดตัวปลาเนี่ยไม่ใช่ว่าน้ำปลาจากขวดอย่างเดียวไม่ได้นะนั่นเค็ม ปลากรอบๆนะคะราดกรอบๆพร้อมกับ น้ำจิ้มเนี่ยเข้ากัน
ถ้าเป็นอุทยานเกรด1 200ได้เลย อะไรที่ภาคใต้เนาะเกรดเอนะ
กุ้งอร่อยไหม
Good. Good, good.
ทำธุรกิจขายตรงอยู่ที่ภูบ้านรักเก้าอะไรเนี่ยนะมันเสียบ่อย เรื่องญาติ เขาก็ให้แสดงตัวตนว่าญาติที่ไหนใครยังไงผู้ใหญ่บ้านรับรองว่าญาติคนคนนี้ แล้วก็คนในหมู่บ้านเขาตอบผมเห็นคุณไปหาลูกค้าไม่ใช่ลูกค้า
Good.
อร่อยไหม
นั่นน่ะคนในหมู่บ้านเขาเข้า
ทุกคนชอบหมดเลยนะคะอาหารร้านนี้
แดง
อร่อย
คือเป็นคนในหมู่บ้าน ก็เลยว่า เขาเห็นคนอยู่นี่หรือว่าหลังเขาหรือเปล่า
แต่เขาบอกเปิดช่วงนี้โควิด เขาให้เป็นเปิดโลก
ประมาณนั้นนะครับไปที่เล่นที่ป่า
เอาไหม
มีลูกค้าที่
เอาอีกไหม อุ้ย
Okay.
มันกุ้ง
Okay, hit me.
เดินระวังเดินระวัง นี่บอกไว้ตรงกลาง
ปลาทะเล
ต้องจุดไฟใช่ไหม จุดแล้วจุด ทำไมเขาไม่เด็ดออกให้เราอะทำไมมันกินได้บางคนกิน ถ้าแบมรับปริญญาแล้วแบมจะไปโรงเรียนที่ไหน น้องแบมจะไปฉลองที่ไหน ไปฉลองที่ราชภัฏ พิบูลสงคราม
เอาซอสมะเขือเทศเพิ่มไหมคะ
เอา เขาชอบเพิ่มไหม ดูนะคะโซดาก็ไปมุดใต้เบาะเลยนะคะ ดูค่ะ นางก็นอนจุกรูเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ยายกับน้องทับทิมนะคะ ก็นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นมุมโซฟาของเรานั่นเองนะคะ โซดาก็อยู่ตรงนี้อยู่ใกล้เลย คือไม่ง้อลุงคริสเลยนะคะ ถ้าโซดามียายกับน้องทับทิมมาในโซดาไม่ง้อเลยนะคะ คือนางเป็นคนชอบมนุษย์นะคะโซดาเป็นคนชอบคนนะเอ้ยเป็นหมาที่ชอบคนมากเลย